สั่งสอนเกมมันอีกสัก 70 roll ดีไหมนะครับผมสำหรับรอบนี้นะก็หวังว่าเราจะได้ Strike Freedom Justice หรือแม้แต่ยานแม่ Eternal นะครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ 2Noobs เจ็บไม่จำ ID ตัวเองอีกแล้วนะครับก็เติมกับทาง Elastic Shop เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง Elastic Shop ก็จะเป็นร้านที่รับเติมเกมนะครับทั้ง PC และ Mobile แล้วก็เติม G Generation Eternal เราได้ด้วยนะครับผมก็เติมแพ็คเพชรเพิ่มเข้าไปแล้วด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยอีก 2 แพ็คเลยทีเดียวนะฮะก็อันนี้เป็นราคาของทางฝั่ง Elastic Shop นะครับผมที่เติมได้ถูกกว่าด้วยแล้วก็ร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็อันนี้ผมเติมเพชรไปเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะ วันนี้จะเปิดกันอีก 70 roll นะครับเพราะว่า Exchange Point เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมมีอยู่ 120 เนาะผมก็จะเปิดอีกเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยอีก 7 รอบนะครับแล้วเดี๋ยวก็อาจจะรอ 3,000 เพชรที่กำลังจะเข้ามาด้วยตอนรอบ 10 โมงประมาณนี้นะครับเอาละเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยขอ Strike Freedom Justice หรือยานแม่อย่างละอันพอละนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลยไป เฮ้ย วันนี้ก็ใกล้ครบแล้วนะเนี่ยนะฮะนะมาลุยกันนะครับ Let's go ขอดีๆหน่อยเถอะมีจอดับให้พี่บ้างก็ได้นะรอบที่แล้วก็ในวิดีโอที่แล้วเราก็จัดไปทั้งหมด3อันแรกไม่มีอะไรนิ่งๆนะ <laughs> รอบที่แล้วเราจัดไปแล้วนะครับทั้งหมด100 roll นะเป็นยังไงเพื่อนมาดูกันได้นะครับรอบนี้แบบ งามๆหน่อยได้ไหมมีกล่องที่มันแบบมีแวบๆเปลี่ยนๆโอ้โหไม่มีนะอันแรกนะครับ โอ้ยเค็มเหลือเกินอ่ะ ฮึบ1 2 3 4 5 6 7 8 9GNX 10นะครับได้กันดั้มพลูโตนี่ <laughs> พลูต้นมาใช่ไหม ตัวนี้ก็เพิ่มดาวได้ไปต่อนะครับ ขอดีๆหน่อยเถอะจอดับอะไรกับเขาบ้างเถอะได้โปรดนายหลายรอบแล้ว จอไม่ดับนะครับขอกรอบสีลุ้งหน่อยไม่ลุ้งนะครับ เจริญแล้วรอบนี้ เฮ้บ ไหนดูซิกล่องที่มันลงมาแต่ละกล่องไม่มีกล่องไหนแปรสภาพด้วยนะฮะ เข็มปิดทุกคนมาปิ้วยิงเข้าไป หนึ่งไม่ได้อามัตสึนะครับโอ้โห Extreme Gundam Beginner Gundam เนี่ยอันนี้ก็ได้อยู่นะฮะ ได้ทอร์นาโดมาด้วยนะตัวนี้เป็น เรียกได้ว่า เป็นสายอวยนะเพลไรเดอร์อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกนะครับอย่างน้อยก็ได้ปลดล็อกตัวใหม่ๆบ้างแต่ว่าก็ <sighs> มาหน่อยเถอะเพื่อนเรารอนายอยู่นานแล้วนะ มาจอดับไหมโอเคอันนี้อยู่ในชั้นบรรยากาศนะฮะ ออกเลยปึ๊บมีขอบไหมอันนี้ปึ๊บ มีขอบอันนี้ได้ UR 1 ตัวนะครับ ไปเถอะ เป็นอามูโรเลด้วยอันนี้เขายังชั่วมากี่ตัวหนึ่งกอง มีแปรสภาพกล่องเดียวนะ <laughs> ตัวอะไรเอ่ย มาปึ้ง UR ปึ๊บกันดั้มซีดนะครับ อันนี้เป็นJustice โอเค ได้มา 1 ตัวแล้วนะครับ Justice กันดั้ม โอ้ยอัสลันซาร่าของเราได้ 1 ตัวนะครับ งดงามแต่การตานะครับ Gundam Justice EXUR เฮ้ย ได้ 2 ตัวโอเค เป็นกันดั้มชา Counter Attack โอเค ได้ซาซาบิมาตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คุ้มละคุ้มละได้ 2 ตัวนะ มีกล่องแปรสภาพ 1 อันนะครับ ผมก็มีซาซาบิกับเขาละ <laughs> แต่มันไม่ค่อยเกาะกลุ่มเลยนะ <laughs> ตัวที่ได้มาเนี่ย โอเค อันนี้ถือว่า ล้างความเศร้าไป แต่ขอ Strike Freedom อีกอันได้ไหม จะได้แบบว่าเอาทรัพยากรไปใช้มาชั้นบรรยากาศครับ จอดับไหม จอไม่ดับอีก ขอดูขอบหน่อยสิปึ๊บ ไม่มีขอบนะ <laughs> เอ้ย เราจะมาลุ้นอะไรเยอะแยะเนี่ย กล่องแปรสภาพ ไม่มีกล่องแปรสภาพอีกด้วย มันช่างดุเดือดซะเหลือเกิน ไปอยู่ ไหนสิขอ โอ้โห Regenerate Gundam นี่ได้มาจนไม่รู้จะยังไงแล้วเนี่ย เข็มปิด โกเฟรม อันนี้นี่แบบว่าเข็มแบบ แต่ว่ามีของ QX หน้าปั้นนะเกียนเคอันนี้ก็โอเคนะฮะ ก็ถือว่า ได้ใช้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีอีก3โลนะ โอ้โห ได้มาขออีกสัก UR ได้ไหมจอดับหน่อยเร็วจอดับ จอดับ จอดับ ไม่ดับอีกนะฮะ โอ้ย รอบนี้แบบดูนิ่งๆเนิบๆอึชไม่มีขอบด้วย อามูโลไม่ออกอะรอบนี้ข้ามไปเลยนะฮะ รู้กันแบบนี้ นิ่งๆนะนี้ โอ้โห SR 2-3 ตัวอะเหลืออีก2รอบนะฮะ ลุ้นกัน เฮ้ย Freedom นายมาหน่อยเหอะ หลายทีแล้วเนี่ย โอ้โห อันนี้ออกตัวแบบปกตินะ มีขอบไหมปึ๊บไม่มีขอบอะไรทั้งนั้นน่ะ <laughs> ไม่แปรสภาพด้วย เฮ้ย มีแปรสภาพกล่องนึง โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่นะฮะ มา ตัวอะไร ดูซิ ขอตัวซ้ำๆบ้างเถอะ มา ปิ้ว ได้ UR มาตัวหนึ่งนะครับ ปลัก ฮะ แอสเทร เลดเฟม โอเค อันนี้ได้กันดั้มซีดตัวอะไร ปึ้ง ได้นี่นะครับผม Justice ตัวที่2นะ โอเค โอเค Justice ตัวที่2ก็ได้ แต่ขอ Eternal บ้างสิ ยานแม่นายไปไหนอะฮะ ปึ๊บ ได้ Justice ตัวที่2มาแล้วนะฮะ มาดูโลสุดท้ายกันนะครับ จอดับหรือไม่ จอดับได้หรือไม่ ขอละเพื่อน my friend come on bro bro ไป โอ้โห ออกตัวแล้วแบบนี้ไม่เหลือฮะ ขอบไหม ไม่ขอบด้วย อ๋อ มีกล่องแปรสภาพไหมเนี่ย ปึ๊บ หนึ่ง โอ้โห <laughs> เฮ้ยมียานหนึ่งลำนะครับ อ๋ออย่างน้อยก็มียานลำเดียวอ่ะไป ปึ๊บเนี่ย ยานใหม่ไหมเนี่ย โอ้โหเค็มปี๊ดนะฮะอันนี้ เค็มปิดๆเลย Regenerate Gundam อ่ะดูยานซิยานอะไรเอ่ย โอ้โห Supporter นะครับ ได้ Gundam Age มา1ตัว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับก็7 roll ก็ได้ Justice มา2ตัวนะก็ไม่แย่มั้งนะครับถือว่าโอเคอยู่แหละนะฮะก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับก็ได้ซาซาบี้มา Justice 2ตัวนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ฝากกันอีกครั้งสำหรับElastic Shop นะครับเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกท่านเลย